กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแม็ก Game Jaa เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับการรีวิวและ test เกมสำหรับ Oppo รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับมีชื่อรุ่นว่า OPPO เอ หก Pro ห้าจี นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าคุณมองในซีรีส์ที่เป็นตัว A นะครับเขาจะเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปความแข็งแรงทนทานนะครับรวมไปถึงตัวเครื่องที่มีความบางนั่นเองนะครับแต่ว่ามาในซีรีส์นี้เนี่ยเขามีความเน้นของคำว่า gaming เพิ่มเข้าไปมากขึ้นทำให้ใน part ของการเล่นเกมเนี่ยมันดูโดดเด่นมากขึ้นเมื่อเทียบกับ Oppo A Series ที่ผ่านๆมาในอดีตนั่นเองนะครับผมซึ่งพูดกันขนาดนี้นะครับอยากรู้ว่าสเปคที่ให้มาเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเริ่มต้นกันที่ part ของสเปคนะครับหน้าจอนะครับเป็น AMOLED ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับเป็น Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับตัวที่ผมนำมาทดสอบนะครับคือรุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับแบตเตอรี่เนี่ยให้มา หกพันห้าร้อย พร้อมด้วย SuperVOOC Flash Charge อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับคือสี Stellar Blue แล้วก็สี Coral Pink นะครับตัวที่อยู่ในมือผมเป็นสี Stellar Blue นั่นเองนะครับวางขายด้วยกันทั้งหมด สาม ความจุด้วยกันนะครับเริ่มตั้งต้นเลยนะครับคือรุ่น RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในรุ่น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหกนะครับราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหรือรุ่นที่ผมกำลังถืออยู่คือรุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหกนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมดูใน part ของสเปคที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับมันก็จะมีความพิเศษอยู่แล้วนะครับในเช่นเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่นะครับ SuperVOOC ที่ให้มาเยอะนะครับรวมไปถึง ซี พี ยู Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับเทียบกับ segment หรือว่า performance จริงๆเนี่ยมันเทียบได้เลยกับพวก Snap Series เจ็ด Series หก ประมาณนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับใน part การเล่นเกมเนี่ยน่าจะหายห่วงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาให้มาขนาด Vapor Chamber นะครับที่เขาเรียกว่าเป็น Super Cool V4 นะครับขนาดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย ตารางมิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับกันน้ำ ไอ พี หกสิบเก้า นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดบางมากๆนะครับอยู่ที่ แปด มิลลิเมตรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าซีรีส์ A เนี่ยเขาใช้ในการทำงานทั่วไปเน้นพกพาเน้นแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปดูในช่องคูแซบนะครับเขาจะมีการทดสอบความแข็งแรงทนทานด้วยการ drop test ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถไปดูได้นะครับแต่ว่าแน่นอนแล้วว่าพออยู่ในช่องเกมจ๋านะครับก็จะเน้นในเรื่องการเล่นเกมให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าใน part การเล่นเกมจริงๆมันจะเป็นยังไงบ้างและแน่นอนเลยครับว่าเกมที่ผมนำมาทดสอบทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเกมที่แบบคนชอบมากมายฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมสำหรับการดูเกมแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นก็ได้นะครับก่อนที่จะไปดูเกมนะครับขออนุญาตนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแม็กเกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับใครที่พร้อมไปดูเกมแล้วก็ไปดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราเกม ROV เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับนะครับคือกราฟิกสูง frame rate เป็นหกสิบเฟรมนะครับมาเราดูกันว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ แล้วยังไง แล้วยังไงนี่กูฟิกจับ นี่จับต่อแล้วยังไงเรียบร้อยแค่นี้ นี่จับให้ เรียบร้อยครับผมนาคอส นี่ Watch your bleed อะไรนี่กูจับให้ เออเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดินี่แล้วกูจับไง วางต่อโอ้โหเป็นไงล่ะ solo queue นาคอร์ดไอ้บ้า โชคดีนะเพื่อนฮัลโหล bro เออฮัลโหล bro โอ พี จัดแล้วกูจับเลยไงรออะไรอ่ะกู flick ออกด้วย เออเอาดิ แอสเซนก้าเหรอนี่เขากูจับแอสเซนก้าไม่ใช่ ไม่ใช่แอสเซนก้าแต่ไม่เป็นไรแอสเซนก้ากูก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้หมดนี่ครับฮิวเรียบร้อย สวยงาม โอ้ยกูตายกูตายกูตายเป็นโอ้โหยังคงได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งนะครับแบบไม่ได้อัดหน้าจอเนาะ นี่ครับขอระยะห่าง ขอระยะห่าง นี่ครับผม โอ้โหช้าไปนิดนึงว่ะ ปึ๊บนี่ครับผมจัดให้เต็มข้อ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะเฮ้ย bro bro ฟังก่อน ulti ดิครับ bro ฟังก่อนนี่ครับมีเลือดแล้วนะ วู้ฮู้ bro ฟังก่อน ได้ดิ ได้ดิครับน้องช้าง นี่แหละ bro นี่ครับ bro ฟังก่อน เฮ้ย bro ฟังก่อน นี่แน่จัดให้ จัดให้จัดให้มีครับผมนี่เป็นไงเกมมันวัดตอนพลิกเว้ยน้อง อืมผมหมุนกลับผมหมุนกลับมาเอาเรียบร้อยแล้วยังไงล่ะป้อมแตกล่ะเฮ้ย โอเคมาก็สรุปให้ฟังเลยดีกว่านะฮะในการ test เกม OPPO เอ หก Pro นะครับว่าในการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่เขาบอกว่าเป็น gaming phone มากขึ้นนะครับอยู่ในงบที่แบบน่ารักมากนะครับก็โดยรวมแล้วถือว่าเล่นได้ลื่นนะครับในการไม่อัดหน้าจอนะครับตัว frame rate เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หกสิบ ห้าสิบเก้า ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นในการเข้า fight หนักขนาดไหนเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้จังหวะ war หน้า dark หรือว่าจังหวะเข้า fight ในการไม่อัดหน้าจอเนี่ยมันทำได้ดีมากนะครับแต่ว่าในการอัดหน้าจอนะครับมันจะมีในบางครั้งที่ตัว frame rate มันลดลงมาเหลือ ห้าสิบ กว่าๆบ้างซึ่งถ้าเราไม่ได้โฟกัสตัว frame rate นะครับหรือว่าเล่นแบบปกติ pure ๆทั่วไปเนี่ยก็จะดูว่าเออมันลื่นมากๆแล้วแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่โฟกัส frame rate นะครับมันจะเหลือประมาณ ห้าสิบ กว่านะครับก็ถือว่าทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็อีกอย่างคือผมใช้แอป Third Party ในการอัดหน้าจอมันก็เลยดึง bitrate หน่อยหนึ่งนะครับทำให้ในตอนอัดหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้ลื่นตาเท่ากับตอนเล่นแบบปกติทั่วไปนะครับแต่สำหรับผมถ้าเทียบกับ rate ราคากับเกม ROV ที่เล่นได้ผมให้ ห้า คะแนนเต็มนะโดยรวมถือว่าเล่นได้ สบายๆไม่หงุดหงิดนะครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดหน้าจอก็สวยอยู่แล้วสีสันหน้าจอต่างๆก็สวยอยู่แล้วสวยใสตามสไตล์ Oppo อยู่แล้วนะครับสีสันหน้าจอที่ให้มาฟินมากนะครับส่วนเรื่องของ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีมากที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยคือการเล่นแบบประมาณสองเกมใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยโอ้ผมไปเล่นมาแล้วเยอะมากเลยครับทำให้ในตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยการันตีได้เลยว่าเออ feeling การ touch การลาก skill ทุกตำแหน่งทำได้ดีเหมือนกันหมดเลยนะครับผมเรื่องของเสียงนะครับเปิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายอ่ะหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยก็ทำได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยโอเคครับตอนนี้เราเกม Delta Force เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับคือกราฟิกต่ำสุดนะครับแล้วก็ frame rate เป็นสูงมากนะครับเดี๋ยวเราสถานะระบบให้ดู frame rate กันนะครับว่าเป็นไงบ้าง อือหือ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 ไปก่อน นี่ครับล้มด้วยเป็นไง เออล้มอยู่แนะนำคนที่แบบไม่ใช้งาน gyro นะผมว่าปิด gyro ได้ก็ดีนะ จะมีความเหิบอยู่นิดหน่อยต้องเม้มนิดนึง นี่ครับยิงทิ้งเข้าให้เลยอย่างนี้ แล้วคุณเข้าแล้ว นี่ครับทัดล้วนๆครับ ทัดล้วนๆครับผม ระวังเจอต่อนะเพื่อน ระวังเจอต่อนะเพื่อน ยิงไหมครับ นี่ครับผมเอ้ยปิวฟรี โอ้โหนี่ไง นี่ไงหนุ่ม แสดงว่าปุ่มซูม แม่งใส่ได้จริงด้วย จริงๆต้องย้ายปุ่มนะถ้าปุ่มซูมใส่ได้ เพราะว่ามันยิงยากไง นี่ครับผมเรียบร้อยครับชนะเดี๋ยวขอให้ดูอีกตาแบบไม่อ่านหน้าจอเนาะ ไหนว่ายิงมาจากไหน นี่เหรอ ไม่อ่านหน้าจอลื่นกว่า ขอแบบข้างหลังไม่เกี่ยวอ่ะ เออ อื้อหือดูดิผมยิงไม่เข้าเลยว่ะ โอ้โห นี่ครับยิงไปเลย นี่ครับ รีเฟล็กครับผมนี่ครับเก็บหมดตี้ พวกมึงวางเป้าแม่นจัดเลยวะ ผมสรุปให้ฟังหน่อยครับในการเล่นเกม Delta Force ว่าเป็นยังไงบ้างโดยรวมถือว่าเล่นได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ดีสุดขนาดนั้นทั้งการอ่านหน้าจอและไม่อ่านหน้าจอนะครับคือในกราฟิกที่เราปรับได้จริงๆหรือว่า frame rate ที่เราปรับได้จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ห หกสิบ เฟรมนะครับ แต่ว่าตอนเล่นแบบไม่ได้อัดหน้าจอจริงๆเนี่ย frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เฟรมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราเปิดโหมด Boost Performance อะไรทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็เกมนี้มันเป็นเกมที่แบบใหม่ด้วย แล้วก็ไม่ค่อยกินทรัพยากรอะไรสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ใน part นี้นะครับ ก็สำหรับผมอัดและไม่อัดหน้าจอผมว่า feeling ความลื่นอะไรไม่ได้แตกต่างกันเยอะมาก เอาเป็นว่าผมให้สักประมาณ สี่จุดห้า คะแนนแล้วกันนะครับ คือติดแค่แบบค่า frame rate ที่มันอยู่ที่ ห้าสิบ แค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าถามว่าเป็น ห้าสิบ ที่ลื่นหรือว่าดูดีไหมผมบอกเลยว่ามันทำได้ดีเลยนะครับ มันไม่ได้มีความรู้สึกเล่นแล้วหงุดหงิดขนาดนั้น ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช้งาน gyroscope นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งาน gyroscope เนี่ย ตัว gyroscope ของมันเนี่ยจะมีความหน่วงแล้วก็ความ delay เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเวลาที่คุณวางเป้าเนี่ย ตัว gyro มันจะหน่วงเป้าคุณออกไปนิดนึง แล้วทำให้เวลายิงจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังใจมากนักนะครับ ก็ในส่วนนี้ลองเก็บไว้เป็นจุดพิจารณาแล้วกันนะครับ แต่ใครที่ไม่ได้เล่น gyroscope อาจจะชอบก็ได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้าง real time แล้วก็ติดนิ้วเลยนะครับ ด้วยแผงจอด้วยอะไรต่างๆของ Oppo เนี่ยมันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของ feeling การ touch โดยรวมถ้าเอาแบบการคุมปืน pure ๆ หรือว่าการใช้งาน multi-touch เนี่ยทำได้ดีมากนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง ขออนุญาตกั้นจังหวะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูโหมดเกมของน้องเขาหน่อยนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่ผม proud to present มากๆ ก็คือการ boost performance นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันมันมีโหมดต่ำโหมดกลางโหมดสูงนะครับ สามารถที่จะปรับได้นะครับ รอบนี้เนี่ยมี bypass charging มาให้ด้วยในกรณีที่คุณเล่นแล้วคุณต้องการที่จะใช้งาน bypass ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพในการ touch นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะ boost ให้การตอบสนองของ touch เราเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เกมนี้เนี่ยน่าจะเหมาะในเกมแนว เอฟ พี เอส แล้วก็แนว MOBA นะครับ เวลาที่เราใช้ skill แบบปื๊ดปาดปื๊ดปาดเนี่ยมันจะทำได้ดีในส่วนนั้นนะครับ อย่างอื่นก็เป็นในเรื่องปกติทั่วไปนะครับ อย่างเช่นระบบการเปลี่ยนเสียง สถานะระบบที่มันจะโชว์ตัว เอฟ พี เอส ตัว จี พี ยู ซี พี ยู นะครับ หรือรวมไปถึงการเล่นอัตโนมัตินะครับที่มันจะทำให้หน้าจอของเราดับไป แต่ว่าตัวเกมก็ยังคง run อยู่เหมาะสำหรับเกมที่ใช้ในการ bot นู่นนี่นั่นเอง ผมว่าบทเกมต่างๆเนี่ยที่เราเอามากั้นก็มีประมาณนี้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าไป โอเคครับ ตอนนี้เราเกม Blood Strike เรียบร้อยนะครับ กราฟิกที่ผมปรับคือกราฟิกสูงมากนะครับ แล้วก็ frame rate เป็นสุดขีด กราฟิกคือสูงสุดเลยนะครับ ลองดู frame rate นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด frame rate ให้ดูนะ ไม่ครับยิงขึ้นไปก่อน อย่าตามมาอย่างนั้น ไม่พอใจ โอ้ยยิงมา โอ้โห สวนดิอย่างนี้ ได้สวนก่อน โอ้ ยิงไหมครับ ได้สวนดิอย่างนี้ โอ้ย ปืนเราสวยว่ะ นี่ครับยิงไหมฮะ กระสุนหมด ไม่เป็นไร หนีไปไหนล่ะลูก ยิงไหมครับ เฮ้ย bro ฟังก่อน bro ฟังก่อน Bro นิ่งๆฟังก่อน ทำอะไร bro ฟังก่อน หาคอซะ bro bro ฟังก่อนไปไหนเราเฮ้ย ไปไหนเราเฮ้ย เห็นนะตะกี้
Reloading.
เห็นนะเห็นนะตะกี้ เออเอายังไงเอายังไงกับผมเอายังไงกับผม อืมทิ้งซะ นี่ครับนี่ครับปาดเขาให้ อุ้ยปืนมันลั่นเร็ว โอ้ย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  bro ฟังก่อน อย่า ฟังก่อนน้อง นี่ครับผม อืม แบรม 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 หรืออย่าอยู่เลย ยังก่อน เย้ ปิดให้ผมปิดให้ สรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับการเล่นเกม Blood Strike ว่าเล่นเป็นไงบ้างในกราฟิกที่เป็นสูงสุดนะครับ frame rate เป็น หกสิบ โดยรวมถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับทั้งการอ่านหน้าจอและไม่อ่านหน้าจอนะครับภาพที่ได้รายละเอียดที่ได้สวยงามมากนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นการอ่านหน้าจอด้วยแล้วก็เราใช้ตัว third party ในการอ่านหน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อ่านหน้าจอด้วย third party แล้วมันเล่นได้ดีขนาดนี้เนี่ยยังไงถือว่าการไม่อ่านหน้าจอเนี่ยยังไงก็ถือว่าทำได้ลื่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนสำหรับการเล่น Blood Strike สำหรับผมผมคงจะให้ห้าคะแนนเต็มนะครับคือมันก็ frame rate มันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า บวกบวกตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับหกสิบ อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยคิดว่าใน part ความลื่นเล่นลื่นๆเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ movement ต่างๆที่ผมใช้เล่นก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทางการสไลด์ไปมาหรือว่าการหันซ้ายขวาเร็วๆก็ลื่นไหลนะครับสำหรับผมถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนเต็มห้าไปเลยห้าคะแนนเต็มนะครับส่วนใน part ของรายละเอียดหน้าจอก็สวยสีสันหน้าจอก็ดูดีนะครับภาพที่ได้รายละเอียดที่ได้ก็ถือว่าทำได้ดีตามสไตล์ Oppo นะครับสีสันจอสดสว่างสะอาดสงบนะครับทำดีดีมากนะครับ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในตอนที่ผมกำลังยิงหรือว่าการ หันซ้ายหันขวาเร็วๆหรือรวมไปถึงการใช้งาน Multi Touch ทำได้ดีหมดเลยนะครับ Gyroscope ในเกมนี้ก็ทำได้ดีแต่ว่ามันจะมีความหน่วงเหมือนกับเกม PUBG นิดหน่อยแต่ค่าในเกมนี้เนี่ยมันจะไม่ได้หน่วงเหมือนในเกม PUBG นะมันจะมีความ real time มากกว่าแต่ก็มีหน่วงบ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะต้องคุมปืนดีๆหน่อยนึงนะเสียงเลยครับเปิดประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงดังมากนะครับสุดท้ายอ่ะหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยก็ทำได้ดีครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยโอเคครับตอนนี้เกม Free Fire เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับคือขั้นสูง frame rate เป็นหกสิบเฟรมนะครับก็คือขั้นสูงเหมือนกันมาเราดูว่าในเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ นี่ครับล้ม มันจะยิงกันอยู่ข้างในนะไม่นะ ล้มสอง ปุ๊บ ล้มสาม เอออันนี้มันบอดเลยนะ ล้มไม่หมด โอ้โหล้มห้า วิ่งก่อน ไม่ครับล้มหก ผมใกล้ใกล้แตกแล้วเนี่ย นี่ครับปาดให้ ผมดันทำเรื่องชอบปืนนี้มากกว่าเนี่ย นี่ครับปาดให้ นี่ครับกระโดดยิง มาแล้วเหรอนี่แน่ เออเอาดิ หายเลยวิ่งสวนกันนิดเดียวหายเลย เฮ้ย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 ทะลึ่ง ทะลึ่งและทะลึ่งและ นี่พยายามนะ โอ้กระสุนอย่างเยอะ ไม่ครับ โอ้โหระยะไกลก็ไม่พลาด อย่าทะลึ่งนะอย่าทะลึ่งนะอย่าทะลึ่งนะเฮ้ย อืมอืม ยังก่อน นี่เป็นไง AirDrop ไว อืม อืมนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อู้ โอ้โห โอ้โหยิงไม่โดนเลยว่ะ นี่แน่ ท้าทายกันหน่อย ติดในตันแล้ว เสือกปลาแม่นอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปาระเบิดได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอเคมาสรุปฟังเลยดีกว่าสำหรับการเล่นเกม Free Fire นะครับว่าเป็นไงบ้างโดยรวมนะครับถือว่าเล่นได้ลื่นๆเลยทั้งการอ่านหน้าจอและไม่อ่านหน้าจอนะครับ frame rate เฉลี่ยที่ หกสิบ ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นนะครับในเกม Free Fire ยังไงก็ลื่นนะครับเอาไปเลย ห้า คะแนนเต็มนะครับแล้วก็ที่ทำได้ดีกว่านั้นคือ movement ต่างๆเวลาผมหันซ้ายไปยิงหันขวาไปยิงพวกนี้มัน reflex ได้แบบไวมากเลยใครที่เล่น Free Fire อยู่น่าจะเข้าใจใน part นี้นะครับคือทำได้ดีมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคะแนนที่ให้ไปก็ถือว่าทำได้ดีเลยส่วนเรื่องของรายละเอียดหน้าจอก็สวยสีสันหน้าจอก็สวยตามสไตล์ Oppo นะครับจริงๆหน้าจอสว่างมากเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยต้อง drop แสงหน้าจอไว้เหลือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเออรายละเอียดของเกมเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องของ feeling การ touch โอ้โหหายห่วงเลยนะครับดีติดนิ้วไม่หน่วงไม่ delay เลยครับสบายสบายนะครับสุดท้ายนะครับอ่านหน้าจอไปด้วยด้วยก็ทำได้ดีเลยเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เป็นเกม eFootball นะครับสองพันยี่สิบห้านะครับเออผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากนะครับกราฟิกผมปรับคือกราฟิกปานกลางนะครับแล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ เฟรมนะครับมาเราดูกันว่าในการเล่นเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับขออนุญาตเปิด frame rate ให้ดูหน่อยนะ step ต้องแพรวๆนิดนึงนะครับนี่ครับชิงไปกดเตะเรียบร้อยเรียบร้อยครับเป็นประตูครับผมแล้วกด celebration หน่อยนึงละกันนะครับโอ้โหกอดคอกันมาหน้าตาเยาะเย้ยนะครับไม่เคียวไม่รู้จักสักคนหนึ่ง มาครับจังหวะนี้ นิโคโล สกัดบอลได้อย่างนี้เป็นยังไงจะเป็นประตูไหม กดยิงโง่ๆไปเรียบร้อยครับผมแล้วก็จะกดเดินต่อครับผมนี่เป็นประตูที่สามแล้วนะครับผมไปไมเคิลโอยาซบาลอฮ อ่านยากนะชื่อนักฟุตบอลเนี่ย ไล่ก่อนนะครับ สั่งสั่งสั่งคอวิ่งครับผมนี่ครับชิปมาให้ปักอกเข้ามายิงเรียบร้อยเข้ามุมเดิมนะครับกด respect ไปนี่ครับทรงเฮงมิน กงเมืองมิน ฮึบไหลมาอย่างนี้ยังไงจับบอลได้ยิงเรียบร้อยครับยิงไม่เข้าตาเลยไปนิดนึงวิ่งไปต่อครับมิโคโลของผม สกัดบอล แต่ไม่มีใครมานี่ใช้โชว์ลีลานิดนึงมาครับส่งให้นิโคโลครับกดยิงเข้าไปชิปเข้าไปตรงเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับผมโอ้โห นี่ครับส่งบอลแบบปกติก่อนแล้วหมุนรอบนึง ก็จิ้มบอลมาให้ครับบอลกดยิงครับจับบอลยิง เรียบร้อยครับเป็นประตูฮะ นาทีสุดท้าย ส่งโอ้ย มันหลุดง่ายอย่างนี้เลยเหรอ นี่ครับโอ้โหมันหลุดง่ายอย่างนี้เลยเหรอ น่ะ frame rate ลดลงไปเหลือเจ็ดเหลืออะไรอ่ะผมว่าอ่านหน้าจอน่าจะของตัวเครื่องนะ น่าจะไม่ใช่คำตอบไปดูครึ่งหลังแบบไม่อ่านหน้าจอกันนะครับว่าเออเป็นยังไงบ้าง ผมอาจจะไม่ชอบเลนนี้ก็ได้ครับนี่ครับ ฮึบยิงเรียบร้อยนะครับรอบนี้ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ คือต้องพูดว่ายังไงเดีย ทีมมันต่างกันเกินผมว่าค่า stat ค่าตัวละครอะไรมันต่างกันเกินครับนี่ครับจับบอลได้ยิง ฮะอ๋อล้ำหน้าครับไลบี้ครับไลบี้ ไลบี้สุกฤตครับ วิวอ๋อโอเค ส่งไปครับ ส่งเข้าไปอีกครับผมจังหวะนี้มานะครับเขาวิ่งขึ้นหน้าอย่างนี้ผมแตะไปแตะบอลได้ยิงเรียบร้อยเป็นประตูครับผมโอ้โหโคตรสวย เนี่ยมันตัดง่ายเกินเพราะว่าตัวละคร stat มันต่างกันค่อนข้างเยอะ แล้วผมแค่แตะแตะบอลเสร็จลากมาแล้วก็ยิงต่ออย่างนี้ได้เลยไง เอาครับไหลยิงโอ้โหล้ำหน้าโอ้แต่เข้า ไม่ล้ำหรอเช็คล้ำหน้าแล้วไม่ล้ำหรอ นี่ผมยิงระยะไกลให้ดูนะครับบับ โอ้โหเซฟได้ เข้าเต็มข้อ นี่ครับผมระยะไกลก็ได้อยู่นะบับเรียบร้อย อ่ะส่งไป นี่ครับไหลไหลไปอีกไหลไปอีกโอ้ยจับบอลไม่ได้ นี่จังหวะยากเย็น นี่ครับไหลเข้าไปก่อน ฮึบช็อตนี้แหละแบมเรียบร้อย นี่ครับผมก็ปอตัวอยู่ใน part นี้โอ้ย มีการโชว์ skill เล็กน้อย นี่ครับไหลมาแล้วยิงชิปเข้าประตูฝั่งนู้นไป โอเคหมดเวลาสิบห้านาทีนะครับก็มาสรุปให้ฟังนะครับในการเล่นเกมของ eFootball นะครับว่าเล่นเป็นไงบ้างโดยรวมถือว่าเล่นได้ลื่นนะครับในการไม่อัดหน้าจอนะครับตัว frame rate ก็เฉลี่ยอยู่ที่ห้าสิบเก้านะครับแต่ว่าพออัดหน้าจอปุ๊บนะครับยิ่งของตัวเครื่องเองหรือว่าของแอป Third Party ก็ตามแต่นะครับทำให้ในตอนที่เล่นๆอยู่นะครับเหมือนกับแรมมันไม่พอทำให้ตัวเกมมีการกระตุกอยู่นะครับแนะนำว่าเล่นเกมนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องอัดหน้าจอเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันลื่นที่สุดเท่าที่มันจะลื่นได้นั่นเองถ้าเป็นใน part ของการไม่อัดหน้าจอเนี่ยผมให้ห้าคะแนนเต็มนะครับแต่ว่าถ้าอัดหน้าจอเนี่ยอาจจะให้สักประมาณสี่คะแนนคือในความลื่นมันก็ยังคงมีอยู่แต่ว่าพวกเอฟเฟกต์พวกความกระตุกอะไรต่างๆมันก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าใน part นี้เนี่ยไม่อัดหน้าจอลื่นสุดดีสุดอยู่แล้วนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีนะครับในการจ่ายบอลส่งบอล pass บอลกดแล้วตอบสนองได้แบบทันทีทันควันหรือว่าในจังหวะที่เรากำลัง pass บอลตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมันตอบสนองได้ไวก็เลยทำให้มี skill ในการเล่นเยอะแต่ผมว่าผมอาจจะต้องไปเจอคนจริงๆเวลาเล่นจริงๆน่าจะมีทักษะที่ดีกว่านี้แต่ผมว่าอันนี้ก็ติดมือมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือหลายคนเนี่ยกังวลเรื่องของเกม eFootball ว่ามันไม่เต็มหน้าจอเพราะว่าปกติมันจะถมแถบดำไว้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเต็มหน้าจอเลยนะครับในส่วนนี้ก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่าเป็นไงบ้างโอเคครับหลังจากที่ทุกคนได้ดูกันเรียบร้อยนะครับใน part ของการเล่นเกมเนี่ยว่าเออสำหรับตัว Dimensity หก สามศูนย์ศูนย์เนี่ยมันขับพลังออกมาได้ประมาณนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากแล้วนะครับถ้าเทียบกับราคาของรุ่นตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเรียกได้ว่าเล่นเกมได้ดีนะครับทั้งเกม ROV นะครับเกม Delta Force นะครับรวมไปถึงเกมที่คนทุกคนเล่นกันอย่าง Free Fire นะครับทำได้ดีอยู่แล้วนะครับใน part การอ่านหน้าจอก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับแต่ว่าต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าอ่านหน้าจอของตัวเครื่องเนี่ยมันจะได้แค่ความละเอียดที่เป็น เอช ดี เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้ภาพที่คมชัดเนี่ยสามารถใช้งาน Third Party อย่างที่ผมใช้ได้นั่นเองนะครับผมและแน่นอนนะครับพูดมาถึงตรงนี้หลายคนอยากจะรู้เรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเริ่มต้นกันที่แบตเตอรี่ครับในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงในการที่เราทดสอบเกม ROV แบบหนึ่งชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยลดไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติของมือถือทั่วไปณเวลาปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับใน part ที่ผมรู้สึกว่าอึ้งที่สุดคือ part ของความร้อนนะครับความร้อนสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่ง องศาโดยประมาณนะครับในเกม Blood Strike นะครับซึ่ง Blood Strike นี่เอาจริงๆเนี่ยเป็นเกมที่รองรับ refresh rate สูงมากนะครับในกรณีที่คุณไม่ได้อัดหน้าจอเนี่ยตัว refresh rate มันวิ่งไปอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่รองรับ refresh rate เยอะแล้วก็ skill play ในการเล่นเนี่ยมัน movement มันค่อนข้างไวทำให้ตัวเครื่องมันร้อนนั่นเองนะครับแต่ว่าในประสิทธิภาพส่วนนี้เนี่ยมันทำให้ความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สามสิบแปด แค่นั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือตัว V4 หรือว่าตัว Super Cool V4 ที่เขาให้มาเนี่ยมันช่วยระบายความร้อนออกมาได้ดีเช่นกันนะครับผมและแน่นอนครับมาถึงตรงนี้ขออนุญาตย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าเออราคาของตัว OPPO เอ หก Pro ตัวนี้เป็นยังไงบ้างเผื่อหลายคนอาจจะสนใจอยู่นะครับถ้าเป็นรุ่น RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นรุ่น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าเป็นรุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ไม่รู้ว่าช่องทางการจัดวางจำหน่ายเป็นยังไงนะครับสามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรีวิวบวกกับการ test เกมให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเออ OPPO เอ หก Pro เนี่ยประสิทธิภาพในการเล่นเกมมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเป็น Game Jaa ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้นะครับหากมีข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ไม่ขอโทษสวัสดีครับ